โอ้ยอย่าว่าแม่งเป็นแม่งยังเลยพี่
เอาเอาไปรุ่นเบิ่งไกลๆแม่แม่งอีหยังโอ้บาดแผล
เต็มอยู่ แล้วพี่น้องอยู่ไกลไปย่างจนว่าลาเด้เลาะเบิ่งพี่น้องนี่เด้มาแล้วนี่หนึ่งโตแล้วนี่ ตักไว้กันมื้ออื่นจังสิตองตัวนี่ ห้อยมีตูนนั่นบ่นี่เย็นแน่ไปถ่ายไก่บ่นี่ โอ้ยแม่งจะโตก็ยังอยู่ สวัสดีครับสวัสดีตอนช่วงเขาแรกครับพี่น้อง
แม่งหยังล่ะเฒ่าเต็มกะละมังเฮาแล้ว
โอ้ยอย่าว่าแม่งเป็นแม่งยังเลยพี่
เอาเอาไปรุ่นเบิ่งไกลๆแม่แม่งอีหยัง ฮะ โอ้บาดแผล
เต็มอยู่ ซ่อนแม่ง ฝนตกไหมก็สิแม่งหลายอยู่เด้อพี่น้องเพราะว่านี่แม่งจะเตาก็มีอยู่นี่แม่งจะเตา แม่งจะเตาก็ง่อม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 อยู่นี่ เดี๋ยวสิเริ่มมา สารพัดแม่งแล้วช่วงนี้ เราเมื่อวานสิมีแมงดามา จักโตสองโตบ่ สิพ่อได้จี้แก้วจี้ปนบ่หมู่นี่ แต่ว่าแมงทั่วไปนี่นับหลง หลายร้อยหลายล้านตัวพุ่นเลยเบิ่งจะว่าเป็นหยังแล้วเต็มเต็มอยู่พี่น้องเลย พอดีเอาไปถ่ายใกล้กินมึงเนี่ย วนวนวนอยู่นี่ กำซึบลึบอยู่นี่ เตรียมอยู่ เรื่องแมงกุจี เอายังเถอะลุ้นน้ำกันครับ ว่าแรกนี่สิมีแมงดาไม้ตัวสองตัวบ่ หรือว่าแมงจิเต่าที่มากพ่อได้ขัวได้ปนบ่ รอบเด็กพุ่นละตะเก้ามา สามสี่ทุ่ม จังจะมาเบิ่งจังจะมาเก็บน้ำกัน เคยรุ่นเอาไฟมาเสริมอีกสองหลอด หลอดทึ่ง สีม่วงอันหนึงแล้วก็สีขาวอันหนึง หาจับเบิ่งแม่งอันเจ็ดเตา นี่เจ็ดเตาก็สิมาอยู่เด้ ต้องมองอีกที มันมาใหม่ๆมันก็สิบ่ทันหูไฟเนาะ เจิดหน้าเจิดหลัง แม่ง เหลี่ยม แม่งเจ็ดเตาพูด มาบ่จักหม่องจักบ่นี่ดีตัวนี้เนาะ หืม บ๊บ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 มา เดี๋ยวมาเดี๋ยวนี้ก็สิประมาณอยู่ ทุ่มน้อยๆเหรอครับ ประมาณอยู่ทุ่มน้อยๆ ก็ท่านนี่เด็ก ก็รอรุ่นมึงว่ารอบเด็กสิมีแม่งอัน ด่ามาบ่ แต่ว่าแม่งเก็ตเต้านี่คือวายแล้วดินี่เอา ปากคนเจ็บเจ็บ นี่สิ เขาไก่ก็บ่ได้ โอ้ยจะว่าแม่งหยังเป็นแม่งหยัง เอา เอา อันนี้พอรุ่นเสือไม้ทางพุ่นมือตึ๊บเลยซองกระมังนะ เขาไก่บ่ได้ มาหอดปู โอ้เก่งด้วย นี่แม่งจะโตนี่ยังแสบตัวใหญ่มุมมุม ปุ่นปูก็มาพี่น้องเอ้ยพี่ปู โอ้ เขาไก่ว่าไร <coughs> แมงตุ่มหัว ตอมตา รอเบิ่งแมงจะเตาอยู่รอบนอกก่อน เขาไก่ว่าไร ชวนซานชวนซานอยู่ เดี๋ยวเห็นใบอัน หากอันนี้ว่าแมงจะเตา พุ่น อยู่ในในพุ่นไหลอยู่ แต่ว่าแมงมันไหลเขาไก่ว่าไร มันที่เขาตาเขาหูห้อง แล้วบนที่นอนนางเป่าอัน เฝ้าแมงแรกนี่ เทียงหน้านี่เลยพี่น้อง ว่าสิได้บรรยากาศอยู่เด้แต่ว่าอากาศนิ่งครับมื้อนี้อากาศนิ่ง บ่ลม แต่เก่าก็แม่นฝนแห้งแห้งก็นี่จักหน่อยคือทางบ้านเสียโกกเพิ่นนี่ห่วย มันใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอว่าแมงดานี่ต้องมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่บ้านเฮาฝนบ่แห้งปานใด ก็บ่แน่ใจว่าเพิ่นสิมาบ่มาเนาะ จังรอพุ่นละ สามสี่ ทุ่ม รอเบิ่งว่าสิมาบ่แล้วพี่น้องอยู่ไกลพี่ ย่างจนว่าลาเด้เลาะเบิ่ง นี่อยากเห็นพี่น้องเบิ่งเฮ้ย เฮ็ดหยังล่ะ คือขวกหรือคือแม่นหรือติ คือแม่งจะเตานี่บ่แม่นนะดังแห้งๆมานึง คือดังขวก น้ำกงไม้จังซี่ไหม แม่นบ่พ่อวะ มันฟังผิดฟังถูกตัวนี้ บ่ คือดังบัวบ่นึง เอารอเบิ่งก่อนหาเทียมแม่น สังเกตการณ์ก่อน แม่นอีหลีตัวละพี่น้องนี่เด้มาแล้วนี่หนึ่งโตแล้วนี่ เอาละเริ่มมาแล้ว ว่าผลดีก็มาคือกันกับหมู่ละ แมงดาเถิกอย่างดีพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวหอมหินแท้งานนี่ นี่แมงดาเถิก ตัวนี้หน่อยเลี้ยวๆนี่ของแท้เลย โอ้หนึ่งตัวหนึ่งแต้มครับ ถือว่ามาแล้วเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วท่านบ่ท่านดึก รอเบิ่งว่าสิมีอีกบ่ พอรุ่นหนึ่งว่าตัวดังขวกมาหนึ่ง เอารอฟังอีกนั่งสงบ เงียบๆเราฟังบินตอนมันบินมาล่ะเฮาสิได้ฮู้ จับทิศทางมันมาว่าสิมาทางไหนแท้ เตรียมที่สองเลย นอนก็อีตื่น นอนก็อีตื่นนี่แต่ ง่อมง่อมง่อมอยู่นี่แมงดาตัวหนึ่ง อ้าวแมงดาแม่ตัวนี้ แมงดาแม่ตัวใหญ่ๆนี่ นอนจอบแมงดาฝอแมงดาอย่างไรว่านอนหลับมิดซีรี นี่มันเปียเที่ยงคืนหรือบ่ เอาแต้มที่สองครับ แมงดาที่มีสองตัวเท่านี้บ่หึ ไปรุ่นว่าสิตัก นี่ไว้ก่อน ตักแมงนี่ก่อน ถ้าเทียน นั่นมันถ้าเทียมแมงมากมันอีกถ้าเทียมมันติด หล่นออก ตักไว้ก่อนมืออื่นจังติดตอง หลายตัวนี่ แมงจะเต่าหลายตัวอยู่สิดิปนอยู่ดอก นี่ดิตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยนี่นี่นี่เตรียมที่สาม เอาละ นอนหลับ นอนฟอแมงได้ลีฟอแมงหมด หลับ มันสิเที่ยงคืนมีตู้เพลงเด้เนาะสิวายหรือบ่ ทางนี้มีตัวบ่นี่ กระมังนี่บักหัว ใส่น้ำไว้เก็บแมงจิเต่าใส่กี่หีดที่มันไต่หนีหมดบุ ว่าแมงจิเต่าหลายอยู่นี่ อ๋อ ตักไว้ให้เทีย ให้เทียแมงมากหลบดึกให้เทียแมงเมาแมงยังมา มันสิเตรียมแมงพวกแมงจิเต่ามันสิไต่หนีหมดก่อน อ๋อ ถือว่าได้หลายตัวอยู่นี่ ยามนี้จึงเรียกออกมืออื่นนึง ต้องออกอีกทีหนึ่ง ก็ไก่บ่ได้แม่งหลาย เอา ไม่ได้สามตัวอยู่ดอกเดี๋ยวค่อยเอาไว้ อืมแม่งได้แม่งจิเต่า แม่งจิเต่ามีแต่ตัวใหญ่ๆแม่งแม่งจิเต่าหมุมแล้วมันแสบ ปนแสบตัว คือบุตัวนี้นี่ไปใส่บุแม่งดา เอาไว้น้ำโมกัน แมงดาทึกหน่อย เอ้าอื่นบ่ล่ะพี่น้องมา ลุ้นนำกันว่าสิมันแมงดากี่ตัวบ่ ถือว่าคืนนี้ก็ได้สามตัวครับสามตัวสามแต้มอยู่แมงดา แมงเต่าก็สมควรเติบอยู่ดอก สวัสดีตอนเช้าเด้อ เอฟ ซี สมองสมบัติแล้วครับตอนเช้า สามทานเสียความกาแฟ เอาแวะไปยามจันก่อนเว้งเราลูกก่อนไปยามแม่ง เดี๋ยวหาข้าวเดียวนางอยู่นี่ละนางอยู่นี่ละ ยาม จันข้าวเดียว นางนางนางบ่ลงบ่ต้องลงน้ำเย็นบ่ต้องลงบ่ต้องลงแน่แน่แน่ลมเย็นลงนางนางก่อนนางนางก่อน นางก่อนนางก่อนนางก่อนนางบ่ต้องลงบ่ต้องลงนางนาง ถ้าพออยู่นี่ข้าวเดียว นาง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  นางก่อน เดี๋ยวพอผู้ซ้อมมึงจันข้าวเดียว บึ๊บเออนั่นละนางถ้าพออยู่นี่ข้าวเดียวเด้อ บ่ต้องจม จมดีเด้อน้ำเย็นนี่ นางนางเออนางดีๆนางก่อนจันลันอยู่ตัวพี่น้อง จันลันอยู่ สองจันกันนะ จันหลัน มันนี่ตื่นสวยแน่ครับขึ้นนอนดึกเพราะว่าข้าจับแม่ คือเป็นสีเปียกก็เจาะไอ้แกะอยู่อยู่บ่มันมีอยู่วะ เคมือนะ ไม่เทียได้ มันนั่นคือยังได้กินอยู่ แพ็คคูบ่ มีหยังบ่เนี่ย ตั้งเทียนบอกหอยมาลงเดี๋ยวไปรุ่นเบิ่งดีๆกัน โอ้ได้ยินเสียงบ่บ่นี่กูลุกกูลุกอยู่ ลักษณะนี้เสียงปลาดุก เดี๋ยวไปรุ่นโยกขึ้นฟังกันเฮ้ยเสียงหยังกูลุกกูลุก ปลาดุกแท้ๆ เสียงลักษณะนี้เสียงปลาดุก นั่นแม่นหลีพี่น้องปลาดุกหลีน่ะ ปลาดุกปลาดุก เนาะ เอาไปตรงไหนนะมั้ย เอาเอาเอา เอา เอา เอาเอา โอ้ยังขึ้นไหม เออ เก่งเลยเด้อเลยนี่ นั่นน่ะ เอา ว่าตัว ได้แล้วปลาดุกตัวหนึ่งแล้ว พยายามแม่งไม่ตู้ไป ไว้กวนไว้แต่เสาหมดละแม่งห้องก็ได้ ปลาดุกแล้วสิเจ็บ ปนใส่แมงดา คักปัญญังตัว นั่งถาโซลอซิเลียอยู่ โอ้ ขากอยู่เว้ยปะไปเบิ่งแม่งห้องบ่นี่ ไปหน้าใหญ่ห้อง นี่เลย นั่งดีๆนั่งดีๆอย่าติง อย่าติง ผมคนนี่ต้องเอาเสียกคล้องไว้ก่อนคล้องสองไว้ มันเก่งเจ้าคนนี้ เลยมาได้เด้ ผมคนมากมันเข้าเป็น ไปได้ได้ง่าย กาแฟกับพ่อกาแฟเด้เพิ่น เกือบลง พอไว้ลงโลก ยามมือแม่งคนลูกเอ้ย จะน้อยแม่ออกมา แม่มาตั้งแต่สองทีหนึ่ง พาพี่พาน้องไปเบิ่ง ผลงานที่เขาไต่ขึ้นมันสิหมานบ่ ไก่ก็เริ่มออกมาแน่แล้วขังไว้ครับไก่ เพราะว่ามันสิมากินแมงหกก่อน นี่ถูกงูมาอีกวะ เดี๋ยวบัดนี้อย่าเฝ้าเด้ออย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเดี๋ยวโคตรเดี๋ยว ของเสียกอยู่เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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  ไป เอาบ่ลงน้ำมูจิคุณนาย คุณนายบ่ลงน้ำมูจิคุณนาย มาเด้อมาเด้อมาเด้อมาพี่มามามาพี่มามา คู่ใดเป็นคู่ใดอ่อนคู่เป่า ทางนี้แม่นยังนอนนี่เนาะ นี่แม่น ห้อยมีตูนนั่นบ่นี่ เห็นแนวถ่ายไก่บ่นี่ โอ้ยแมงเกตโตก็ยังอยู่ แมงเกตโตก็ยังอยู่ เดี๋ยวยังเที่ยวถ่ายไก่กินปล่อยไก่ออกมานี่ไก่กินหมดเลย แม่ตู่มาเรียกแต่เล่าเรียกบ่เบิด ให้แม่ตู่มาแต่เช้าๆละมาเอาไว้ มาเก็บไว้ก่อนเพราะว่าย่านนั้น ไก่มากิน แมงเกตเต่าเล่าก็ ยังแน่เก็บไว้ก่อน แต่ว่าหมูเรานั่นแล้วอยู่ไสบุ เดี๋ยวยังสิพาไปเบิ่งเก็บบ่แมงนี่ก่อน ตักแต่น้อยก็มีอยู่ ปนกินนี่โอ้คักปานหยังเด้ แมงกินเต่านี่ บ่ได้ผู้หญิงหนึ่งไปหาสอนน้ำบวกน้ำหนอง มาปน พอสิได้ผู้บ่โพดกันยามหายากๆนี่ เด็กเก่าโตสิบโตนี่ โอ้ยปนแสบปานหยังคันได้แมงดาน้ำจักโต ละล่าเมื่อยๆว่ามัน กินลงหวานลงปนกล้วยหรอว่า เก็บตื้มได้อีกหาหกตัวอยู่ เดี๋ยวไปเบิ่งบ่มีตู้หาไว้ก่อน ตองไว้ก่อน มันขึ้นก็ได้แมงดาสามตัว ผลงานที่ได้มันขึ้นพี่น้อง ไปรุ่นที่เทใส่อัน ก็มั่งให้เบิ่ง เมตู้มาเก็บไว้ตั้งแต่เช้าพุ่นครับ ย่านไก่อัน ไม่กินนี่ก็ถือว่าได้หลายเติบอยู่ แมงดาเราได้สองตัว ขึ้นอีกสามตัวเป็นห้าตัวนี่ โอ้ได้สามตัว นี่ก็ถึกสองตัว ก็ถือว่าได้หลายสมควรสมควรอยู่ครับนี่แมงกะเตาได้ป่นหมูไงหนึ่งผุนแล้วนี่ โอ้ยมีหอดจีปม ก็ถือว่าได้หลายเติบครับ แมงดาก็เริ่มมาใหม่ฝนมาแห้งปานใด แต่มันฝนแห้งๆนี่คิดว่านี่ลักลอยขึ้นแท้ละ แมงดาที่ไต่มันขึ้นที่สามตัว กับนี่อีกสองตัวก็แมงกะเต่าพี่น้อง ก็ถือว่าได้หลายเติบอยู่ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ครับขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาที่ค่อยเป็นกำลังแรงใจ มื้อ นี่ก็ถือว่าได้หลายเติบครับ จะได้ก็ ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก็เด้อครับเช้านี้ สวัสดีครับ